สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับมื้อนี้ขออนุญาตเว้าภาษาอีสานบ้านเกิดเนาะครับเนาะเอาใจ เอฟ ซี ทางสปปลาวนะครับมื้อนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูซอยจุนั่นเองนะครับผมขั้นตอนแรกผมก็ได้เนื้อสดๆมาจากโรงเชือดได้นะครับ ตัวนี้สั่งมาหนึ่งกิโลนะครับเฮาก็เอาเนื้อเนี่ยมาหั่นเป็นชิ้นให้ได้เป็นชิ้นเนี่ยตามความชอบเลยนะครับผม หรือเรียกง่ายๆว่าเอามาซอยให้เป็นตอนให้ได้อ่าเป็นตอนน้อยๆบางๆตามความชอบตามความมักได้เลยนะครับ ตัวนี้ผมได้เนื้อสดๆมาจากโรงเชือดได้นะครับเพิ่งเชือดไปประมาณตอนบ่ายสามนะครับก็ไปซื้อตอนประมาณห้าโมงแลงนะครับผม เมื่อเฮาซอยเนื้อได้เป็นที่ต้องการแล้วเนี่ยเฮาก็เอามาจัดใส่จานได้เลยนะครับพี่น้องสำหรับเมนูซอยจุเนี่ยก็เป็นเมนูที่เฮ็ดง่ายมากๆเลยนะครับผมเฮาก็เอาเนื้อเนี่ยมาเรียงให้สวยงามนะครับผมพร้อมที่ว่าจะจัดเสิร์ฟเนาะแล้วก็ตัวเนี้ยผมก็จะโรยหน้าด้วยต้นหอมนะครับหรือว่าบ้านผมเขาเอิ้นหอมบัวนะครับเนาะก็เอาหอมบัวมาซอยแล้วก็เอามาโรยตกแต่งหน้านะครับแล้วก็ใส่หอมบัวนะครับหอมเปรย์แล้วก็หอมป้อมนะครับหรือว่าต้นหอมผักชีฝรั่งแล้วก็ผักชีไทยนะครับผมจากนั้นเราก็จะมาเฮ็ดน้ำจิ้มแจ่วนะครับตัวนี้เราก็จะใส่เพียลงไปนะครับขอเพียเพิ่นมาจากร้านแล้วก็เราจะต้มเพียนี่หรือว่าอูเพี้ยนะครับต้มให้มันสุกก่อนจากนั้นก็จังมาปรุงรสด้วยเกลือผงนัวหรือว่าผงชูรสนะครับตามด้วยพริกป่นแล้วก็ข้าวคั่วนะครับผมตามด้วยน้ำปลาแล้วก็ปิดท้ายด้วยดีขมนะครับผมตัวนี้ก็จะเพิ่มความขมเข้าไปปริมาณก็ปรับปรุงได้ตามความชอบเลยนะครับเพื่อนๆมักรสชาติแบบใดก็ตามความชอบเลยนะครับผมจากนั้นเราก็จะคนให้เข้ากันแล้วก็มาซอยผักนะครับตัวนี้ผมก็จะใส่เป็นต้นหอมผักชีแล้วก็ผักชีฝรั่งนะครับผมแล้วก็จะมีใบใบสาระแหน่นะครับซอยใส่ลงไปด้วยนะครับผมก็จะใส่ผักทั้งสี่อย่างแล้วก็คนให้ส่วนผสมเนี่ยเข้ากันนะครับเท่านี้เราก็จะได้น้ำจิ้มแจ่วเพี้ยขมๆเอาไว้จุกับเนื้อสดๆของเราแล้วครับผมสำหรับเมนูซอยจุนี่ก็ถือว่าเป็นเมนู signature ของชาวอีสานเลยนะครับซึ่งผมก็ชอบกินนะครับทานกับวิสกี้ขาวนี่ถือว่าเข้ากันมากๆเลยนะครับผมถ้าเพื่อนๆชอบก็ลองเอาจดสูตรไปเฮ็ดตามก็ได้นะครับขอบคุณที่รับชมนะครับผมอยากให้เฮ็ดเมนูใดอยากให้เฮ็ดคลิปใดก็คอมเมนต์ติชมกันได้เด้อครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำแหน่เด้อคลิปนี้ขออนุญาตพากย์เสียงอีสานเอาใจ เอฟ ซี สปป.ลาวครับสวัสดีครับ